เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่อีกหนึ่งท่านค่ะ พิธีกรร่วมที่วันนี้จะโฟนอินเข้ามาคุยกับเรา
ครับ วันนี้คุยเรื่องอะไรนะวันนี้
อ่ะวันนี้บกแมนนะคะบกเฉลียวค่ะ
ครับ
วันนี้จะมาคุยเห็นว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยนะคะ ที่จังหวัดพัทลุง
อืม
และก็ที่ลุ่มน้ำสงขลานะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคนไปเที่ยวกันเยอะไหม และเห็นว่าเดี๋ยวจะโฟนอินคุยกับประธานอุตสาหกรรมท่องเที่ยวพัทลุงด้วยนะคะอ่ะ
ครับ
บกคะบกแมน สวัสดีค่ะ
อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีฮะสวัสดีทั้งสองท่านเลยนะครับฮะก็จริงๆเนี่ยบ้านเราเนี่ยกำลังจะมีเรื่องของการท่องเที่ยวกำลังจะฟื้นขึ้นมารัฐบาลกำลังจะเปิดให้เที่ยวได้ในห้าจังหวัดเนี่ยนะฮะแต่ว่าอยู่ๆเนี่ยโควิดมันมาค่อนข้างจะเร็วแล้วก็รุนแรงเนี่ยผมก็กังวลใจว่าแหล่งท่องเที่ยวบ้านเราที่มีอยู่เยอะแยะมากมายเนี่ยมันจะ
อ่าวันนี้จะมาคุยอะไรยังไงบ้าง ค่ะ ไม่มีคนไปเที่ยว
จะหยุด มันจะหยุดชะงักไปหรือเปล่าทำให้คนไม่ไปเที่ยวแล้วก็มีผลให้เศรษฐกิจบ้านเรามันชะงักไปด้วยเนี่ยวันนี้ก็เลยจะเชิญคนที่ดูแลการท่องเที่ยวของจังหวัดพัทลุงแล้วก็ในโซนลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาเนี่ยมานั่งคุยกันด้วยคุณบัญญัติบรรทัดธรรมซึ่งเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดพัทลุงซึ่งก็ไปอยู่ในในในย่านนั้นเนี่ยมานานพอสมควรไปทำรีสอร์ทไปช่วยเหลือชาวบ้านเรื่องให้ประกอบอาชีพอะไรต่างๆเนี่ยนะ
อ่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ได้ ค่ะ ค่ะนั้นเดี๋ยวมอบพื้นที่นี้ให้บกแมนเลยละกันนะคะ
ซึ่งก็ก็ก็ อืมครับได้ได้ฮะได้ฮะครับก็จริงๆในบ้านเราเนี่ยกำลังจะฟื้นเรื่องการท่องเที่ยวรัฐบาลกำลังจะเปิดให้ห้าจังหวัดเนี่ยสามารถที่จะท่องเที่ยวกันได้แล้วแต่ว่าพอโควิดระลอกใหม่มาเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าระลอกที่สามได้แล้วหรือยังนะเพราะว่าเพราะว่ามันมันเร็วมากแล้วก็มีมีคลัสเตอร์อยู่สองสามคลัสเตอร์ที่ทำให้โควิดเนี่ยมันระบาดไปเร็วมากแล้วก็จะกระทบกับการท่องเที่ยววันนี้ก็เลยเชิญคุณบัญญัติ
เชิญเลยค่ะ
พัทธธรรมมานั่งคุยกันด้วยอ่าตอนนี้คุณบัญญัติก็เข้ามาแล้วนะสวัสดีครับคุณบัญญัติฮะ
ครับ สวัสดีครับคุณเฉลียวครับ
ครับ
มัน
เป็นยังไงครับพัทลุงเนี่ยช่วงที่ผ่านมาได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนเรื่องของการท่องเที่ยวที่จังหวัดพัทลุง
คือเนื่องจากว่าพัทลุงเนี่ยนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เป็นคนในประเทศนะครับ
ครับ
อ่าแม้ว่ามีผลกระทบจากนักท่องเที่ยวต่างประเทศอยู่บ้างพวกฝั่งมาเลอินโดสิงคโปร์อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าการท่องเที่ยวภายในยังยังอยู่นะครับแล้วก็เป็นการ
อืม ครับ อ่า อืม
ท่องเที่ยวที่เราใช้คำว่าท่องเที่ยวเชิงนิเวศและวัฒนธรรม
ครับ
นิเวศก็คือเขาป่านาเลแล้วก็วัฒนธรรมก็คือเรามีวัฒนธรรมเรื่องศิลปวัฒนธรรมเรื่องหนังตะลุงมโนราอะไรเงี้ยนะครับเป็นการขายท่องเที่ยวแบบเฉพาะ
อืม อ่า
นะเพราะนั้นก็การ
คือพัทลุงนี่ก็พัทลุงเนี่ยแหล่งกำเนิดของหนังตะลุงแหล่งกำเนิดของมโนราอยู่แล้ว
นางตะลุง มโนราก็เรียกท่องเที่ยวเชิงนิเวศวัฒนธรรมเขาป่านาเลเพราะนั้นเป็นการท่องเที่ยว
ครับ ครับ
ที่เป็นพื้นที่เปิดนะครับ
อือฮึ
อ่าเป็นพื้นที่เปิดเป็นการเที่ยวตามธรรมชาติอาจจะมีการไปสร้างสรรค์เพิ่มเติมบ้างแต่ว่าไม่ใช่เป็นการท่องเที่ยวแบบภูเก็ต
ครับ
เราไม่มีแหล่งบันเทิงที่มีพื้นที่จำกัดเฉพาะ
อือฮึ ครับ
ที่เป็นเหตุผลให้เกิดการแพร่เชื้อโรคอะไรเงี้ยนะครับก็ยังมีการท่องเที่ยวอยู่ครับมันได้รับการกระทบแน่นอนแต่ว่าก็
อือฮึครับ อืม
ก็เรียกว่าครึ่งห้าสิบห้าสิบเลยครับครับ
ก็อาจจะไม่ถึงเหมือนภูเก็ตเหมือนเอ่อกระบี่เหมือน
ใช่ใช่ใช่ ใช่
จังหวัดอื่นๆฮะ
ใช่ ครับครับแล้วก็เป็นการท่องเที่ยวที่อิงกับภาคเกษตร
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ก็คน อ่าแบ่งครึ่งครึ่งอ่ะเออทำการเกษตรไปด้วยจัดการท่องเที่ยวไปด้วยอะไรเงี้ยมีส่วนเชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวเช่น
อือฮึ อืม
อ่าชาวบ้านทำการเกษตรบ้างไปขับเรือรับนักท่องเที่ยวบ้างอะไรเงี้ยก็ก็ยังยังพอไปได้อยู่พอไปได้อยู่ครับครับ
อือฮึ อย่างอย่างในช่วงที่ผ่านมานี่ก็ยังยังยังเดินได้อยู่นะฮะแล้วก็มี
ยังพอเดินได้อยู่
แหล่งท่องเที่ยวยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นใหม่ๆที่ อ่าชาวบ้านก็สร้างสรรค์ขึ้นมาเองเนี่ยก็มีไม่น้อยใช่ไหมฮะ
อ่าอยากจะเรียนคุณเฉลียวอย่างนี้ อ่าการท่องเที่ยวในแบ่งเมืองหลักเมืองรองเมืองรองนี่มีห้าสิบห้าจังหวัดในประเทศไทยนะครับ
ครับ อือฮึ ครับ
พัทลุงเนี่ยเราโตเป็นอันดับหนึ่งบ้างอันดับสองอันดับสามอยู่ระหว่างนี้นะครับ
ฮะ
ก็คือเนื่องจากว่าเราไม่ใช่เป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักแต่ว่าเราโตมาก
อือฮึ
นะครับจากที่เราไม่ค่อยมีตัวเลขเรื่องท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
นักท่องเที่ยวมีถึงสองล้านกว่าอะไรเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องที่ทุกคนก็ทึ่งว่าเอ๊ะเป็นไปได้อย่างไรนะครับ
อืม มัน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 เกิดอะไรขึ้นกับพัทลุงเนี่ย
ซึ่งจริงๆแล้วการท่องเที่ยวครับ มันเกิดอะไรขึ้นอะไรขึ้นเนี่ยอ่า
อืม ครับ
คนสงขลาคนนครคนตั้งเสาร์อาทิตย์จะไปนิยมไปเที่ยวพัทลุง
อือฮึ
ไปถ่ายรูปไปทานอาหารไป
ครับ
อาจจะไม่พักอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า
อือฮึ
ก็ตัวเลขก็ค่อนค่อนข้างดีนะครับ
คือคือตัวเลขนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นแน่ๆแต่ว่าส่วนมากไปแล้วไม่ค่อยพักไม่ค่อยนอนที่พัทลุงใช่ไหมฮะ
อ่าเรากำลัง
อืม
คิดว่าให้เขาพักยาวขึ้นหรือได้ได้พักมากขึ้นนะครับแต่ว่า
อืม ครับ
มันก็ต้องต้องต้องไปพร้อมๆกันหมายความว่า
อืม
อ่า ภาคเอกชนก็อาจจะมีสถานประกอบการที่เป็นที่พักได้มากขึ้นอะไรนะครับแต่แรกอาจจะเป็นที่ท่องเที่ยว
อืม
เป็นตลาดใต้โหนดเป็นตลาดสวนไผ่เป็นอะไรเงี้ยนะครับเรายังไม่เน้นที่พักเพราะตอนนั้น
อืม
เราคิดว่าถนนรอบทะเลสาบเนี่ยมันสามารถกลับไปหาดใหญ่สงขลาได้ภายในวันเดียวนะครับ
อืม
เราก็คิดว่าเงินของนักท่องเที่ยว
ครับ
สามร้อยบาทพัทลุงอาจจะได้สัก ห้าสิบบาทอะไรเงี้ยก็เอาอย่างนั้นไปก่อนนะครับแต่ว่าตอนหลังก็เริ่มมีสถานที่
อืมครับ อืม
ท่องเที่ยวมาสถานที่พักผ่อนที่พักค้างคืนได้มากขึ้นนะครับครับ
อืมอืมอืมแต่ว่าหลังระยะหลังก็มีแหล่งท่องเที่ยว
ครับ
ที่ชาวบ้านจะสร้างขึ้นมาเองอย่างนาโปแกอย่างตะอ่าใต้ตลาดใต้โหนดใต้ไผ่ต่างๆนี่ก็เกิดขึ้นเยอะอันนี้ก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ไม่น้อย
เยอะครับเยอะเยอะคืออาศัยความเชื่อมโยงกับระบบนิเวศวัฒนธรรมใช้วัสดุก่อสร้างที่อิงกับธรรมชาติ
อ่าฮะ
ครับคือลงลงทุนไม่มาก เพราะนั้นก็เป็นการขับเคลื่อนตอนนั้นนโยบายของรัฐบาลก็มีสอดคล้องกับ ความโดดเด่นของพัทลุงอยู่สองรัฐบาลนะครับ
อืม ครับ
สมัยพลเอกเออพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เนี่ยท่านก็ทำท่องเที่ยวเชิงเกษตร
ครับ
แล้วก็มารัฐบาลหลังก็มาท่องเที่ยวนวัดวิถีอะไรเงี้ยนะครับก็ก็ทำให้พัทลุงเนี่ย
อืมฮึ ครับ
มีจุดเด่นในเรื่องพวกนี้อยู่ก็ได้ขับเคลื่อนกันในภาคประชาชนนะครับ
อืม
ครับ
ที่ที่พยายามสร้างจุดขายเรื่องเขาป่านาเลเนี่ยอันนี้อันนี้ต้องการเสนอขายอะไรในเชิงของการท่องเที่ยวครับ
ก็คือให้เห็นว่าพัทลุงเนี่ยถ้าเราดู แผนที่มาลงภาคใต้เนี่ย
อืมฮึ
ภูเขาสันตะคีว่าภูเขา เนี่ยซีกหนึ่งก็ไปฝั่งอันดามันซีกหนึ่งก็มันฝั่งอ่าวไทยนะครับ
ครับ
ก็มีภูเขา มีนามีทะเลแต่ทะเลตรงนี้เป็นทะเลสาบนะครับซึ่ง
อืม ครับ
ส่วนใหญ่ก็อยู่ในซีกของจังหวัดพัทลุง เพราะฉะนั้นความอุดมสมบูรณ์ระบบนิเวศ
อืมฮึ
การพึ่งพิงธรรมชาติในเรื่องข้าวปลาอาหารเนี่ยก็จะมากนะครับเป็น นะครับเราจะใช้คำว่า
อืมฮึ
เมืองปลอดสารพิษศักดิ์แก้อาหารโดยซ้ำไปตอนนั้นละคำขวัญใหม่นะคำขวัญท่องเที่ยวอะไรเนี่ย
อืม อืมฮึ
อาหารปลอดสารพิษ เราแก้อาถรรพ์ได้เลย <laughs> ครับ
<laughs> เอ่อ แหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ในโซนเขาอย่างเช่นแถวศรี อ่านครินทร์แถวกงหลาเนี่ยมีมีมีอะไรเป็นจุดขายไหมย่านนั้นเห็นบอกว่ามีจุดขายเยอะเหมือนกันในในโซนเขา
ครับ
คุณคุณบัญญัติอ่า
จุดขายเยอะ ดังนั้นเขาคือเราขึ้นภูเขาฝั่งฝั่งโซนภูเขานะครับก็เป็นทะเลหมอก
ครับ ครับ
นะครับเป็นทะเลหมอกมีน้ำตกยี่สิบสาย
อืมอืม
ครับ
อืมน้ำน้ำตก
มีน้ำตกยี่สิบสายนะครับแล้วก็
ครับ
ขึ้นไปบนซีกภูเขาเนี่ยก็มองเป็นทะเลหมอกเลยซีกภูเขานะครับ
อืม
แล้วก็จะมีอ่างเก็บน้ำ
ครับ
ครับมีน้ำตกมีอ่างเก็บน้ำถึงสามสามอ่างใหญ่ๆนะครับ
อืมครับ
แล้วก็จากการเกิดอ่างเก็บน้ำเนี่ยมันสามารถทำร่องร่องแก่งโดยสามารถบริหารน้ำให้มีทั้งปีนะครับร่องแก่งหนานมดแดง
อ๋อ
ซึ่งมีถึงยี่สิบสองหนานเอ่อร่องแก่งนะครับ
อืม
เพราะนั้นก็ ทำให้เกิดการท่องเที่ยวซีกภูเขา ซีกซีกป่าในซีกป่าในเป็นผลไม้นะครับ
อืม ครับ
ซีกนาก็เห็นไหมมีนาโปแกมีการทำสะพานไปในนาทำร้านกาแฟทำอะไร
อืม อืม